โรงงานบ่อ6 นิ้ว เขต น่าจะอยู่ อำเภอเมืองสุรินทร์นี่แหละเขต นี้น้ำได้ประมาณน่าจะ10 คิวได้ครับ เราจะใส่ปั๊มให้ลูกค้าด้วย2 แรง อยู่ประมาณ45 เมตรครับก็ไม่กล้าเจาะลึกเพราะว่าเดี๋ยวจะเจอน้ำเค็ม ก็เลยเอาแค่นี้ครับ ครับเครื่องเจาะก็สเปค100 เมตรครับ ลมก็13 บาร์แอร์เมน น้ำ มหาศาลเลยครับ ที่ดินนะครับแบ่งขายครับ เป็นล็อกๆครับ สนใจติดต่อได้ครับแบ่งขาย